อะไรครับที่รักอ๋อ <laughs> ตาคำคูณนะคะขอบคุณค่ะคุณตาคำคูณแต่เป็นพวงเลยไข่หอยเชอรี่ใช่ไข่หอยเชอรี่เป็นพวง ไข่น้องหมอ <laughs> ขำครูพรจะเอาไข่หอยไปเลี้ยงที่จริงอ่ะ มีใครกินบ้างหอยเชอรี่ถามหน่อยถาม มันเป็นหอยที่อร่อยมากๆนะขอบอกเมื่อก่อนไม่กินนะเมื่อก่อนไม่กินมันมีอยู่ในนานี่แหละยินอยู่ในนาทีนี้ หลานชายคนบ้านเราเนาะเขาจะเก็บหอยมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมาลวกก่อนแล้วแกะออกเอาออกหมดล้างให้สะอาดผ่าเอาที่หัวออกหมดนะขี้อะไรที่หัวมันนะออกหมดแล้วเขาก็ไปต้ม แล้วเขามายำอ่ะอร่อยมาก ยำแบบ น้ำแห้งๆน่ะใส่ตะไคร้ใส่ตะไคร้ใส่หอมกระเทียมน่ะใส่บีบมะนาวใส่อร่อยมากเลยคุณ หอยเชอรี่นี่นะ หั่นคือไม่ต้องเอามันเป็นตัวนะเราก็ผ่าหน่อยถ้าเราไม่ผ่ามันก็อุจจาตาเนาะผ่าหน่อย ครูพัดกินอร่อยมากเลยอร่อยจริงๆคุณปานีจ๋าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณปานีสวัสดีนะคะขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะคุณปานี ก็มาแล้ว <coughs> คุณปานีเนี่ยไปชมย้อนหลังมากกว่านะคะเขาจะชมให้ย้อนหลัง แต่วันนี้มาหน้าไลฟ์ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณมาก มีใครอีกที่ยังไม่มา <laughs> เริ่มถามหาทุกคนแล้วล่ะ ใครจะมาส่งลงไลฟ์เนี่ยมากันเยอะๆมากันเยอะๆมาเป็นกำลังใจให้หน่อยมาเป็นเพื่อนนะอุ้ยนั่งก็ไม่ติดที่อยากนั่งสบายชอบนั่งแบบนี้นะทุกคนอย่าว่ากัน เวลานั่งแล้วก็จะยกขาขึ้นข้างบน เลิฟ38กำลังใจนะคะคุณพัดค่ะขอบคุณอ้าวคุณสมใจสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณสมใจสะใภ้เยอรมันกำลังนินทาอยู่นะนินทากับคุณโอมาเนี่ย กำลังนินทาอยู่ว่าคุณโอมาบอกว่าคุณสมใจนี่เป็นคนขยันบ้านก็ฐานะดีทุกอย่างแต่ขยันที่จะทำมาหากินนี่แหละเราก็ชื่นชมคนขยันนะชอบไปดูคุณสมใจนี่แหละบอกว่าคุณสมใจคุยเก่งมีสาระเวลาคุยก็ตัดคลิปเป็นช็อตเป็นช็อตน่ารักมากเวลาไปดูคลิปเนาะ ก็ มัน อีกอย่างหนึ่งครูพัดก็ขี้เกียจนะเวลาตัดคลิปทำคลิปนี่ขี้เกียจมากๆเลยจริงๆ เป็นคนขี้เกียจทำคลิปมาก อยากถ้าเวลาทำคลิปก็อยากจะทำคือทำไม่ต้องตัดต่อไง ง่ายดีง่ายดีไม่ต้องตัดต่อทำรวดเร็วจบ5 นาที8 นาทีก็แค่นั้นคือพูดพูดพูดไปอย่างเงี้ยขี้เกียจนะจริง พูดก็ไม่เป็นด้วยเอาเหมียวมันเบื่อแล้วล่ะ <laughs> มันอยู่ด้วยนานแล้วเป็นชั่วโมงละ ขอบคุณสำหรับคำชมว่าค่ะจริงๆค่ะจริงๆก็คุยกับคุณโอมาอยู่คุณโอมาก็บอก ก็ขอบคุณทุกคนด้วย มีคนนำไข่หอยเชอรี่ไปฟักจริงๆครับครูพัฒน์มันที่จริงเลี้ยงได้นะถ้าสมมุติ มันไม่ใช่ที่นานะถ้าเรามีสระน้ำอย่างเงี้ย สระน้ำนี่โอ้โหลูกใหญ่ขนาดนี้เลยนะครูมนตรี สระน้ำที่บ้านพี่ชายของครูพัฒน์น่ะที่อยู่ตรงนี้แหละไม่ไกล ลูกใหญ่ๆขนาดนี้เลยแต่ไม่มีคนเก็บมาเพราะว่าเด็กๆพวกนั้นมันโตแล้วไง ที่เขาเคยทำให้เรากินนะเขาโตแล้วเขาก็ไม่ทำแล้วไง ที่จริงมันอร่อยมันอร่อยมากๆเลย จริงๆ ที่รักขึ้นเวลาเดียวหรือครับ ที่รักใช่เขาเลี้ยงขายโลหลายบาทโอ้มันได้ขายแหละหอยเชอรี่อ่ะมันอร่อยน้องแคทมันอร่อยพี่กินนะ พี่ทั้งที่พี่เป็นคนที่กินยากที่สุดนะบอกให้เป็นคนที่กินยากแต่สุดท้ายพี่ก็กินหอยเชอรี่นี่แหละพี่กิน แต่ถ้าพี่เป็นคนที่กินยากกินอะไรยากของอะไร ดูแล้วไม่น่ากินพี่จะไม่กินแต่หอยเชอรี่นี่อร่อยทำส้มตำ ส้มตำนี่อร่อยที่สุด ส้มตำหอยเชอรี่ อร่อยที่สุดอร่อยกว่าทำอย่างอื่นจริงๆนะส้มตำนี่แหละขึ้นเวลาเดียวก็หมดแรงแล้วจ้าที่รักนั่นแหละเขาขึ้นตอนเที่ยงยังไงก็ ถ้าลืมอีกเนี่ย <laughs> แม่น้องแต่สวดว่าไงถ้าสมมติว่าไม่ไปพรุ่งนี้ทำไงดีทำโทษเนาะทำโทษไม่พูดด้วยงอนเนาะ <laughs> วนิดามาเด้อวนิดา หายไปไหนหายไปไหนมา ขอบคุณนะคะน้องใสๆขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาอยู่ด้วยกันเยอะๆก็อย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่ด้วยกันก่อนเนาะอยู่ด้วยกันทักทายกันพูดคุยกันนี่แหละนะคะเราก็สนุกสนานพูดคุยกันเราไม่ได้มีอะไรมีประเด็นอะไรมากมาย เพราะว่าเราเป็น FCTP ก็อันดับแรกเราก็ขึ้นไลฟ์สดที่แรกเราก็ ขอทำ